การนอกใจมันไม่ใช่เรื่องพลาด แต่มันคือความประมาทที่เกิดขึ้นอย่างตั้งใจ ถ้าคุณไม่ได้รักแฟนคุณมากพอที่จะมีเขาคนเดียว ก็บอกเลิกให้จบๆไป ไม่ใช่มานอกใจคบซ้อนแบบนี้ ความรักที่ซับซ้อนไม่ใช่ความรักที่ดี และบางทีมันอาจไม่ใช่ความรักด้วยซ้ำไป แค่คล้ายๆเท่านั้น ถ้าคุณเกิดมาเพื่อรักใครสักคน คนคนนั้นจะรักคุณตอบ แต่ถ้าคุณเกิดมาเพื่อรักใครหลายๆคน เชื่อเถอะว่าจะไม่มีใครรักคุณจริงเลยแม้แต่คนเดียว เพราะเวรกรรมมีจริง ถ้าคุณไม่อยากเจ็บเพราะโดนนอกใจ คุณก็ไม่ควรนอกใจแฟนของคุณ ถ้าคุณมีแฟนแล้ว การปฏิเสธคนที่พร้อมจะพลีกายให้ อย่าคิดว่าตัวเองโง่ ต้องคิดว่าตัวเองฉลาด ที่ไม่ยอมพลาด ทำให้คนที่คุณรักเสียใจ เรื่องไหนที่ทำให้เกิดปัญหาครอบครัว ต้องเลิกตัดไฟแต่ต้นลม ไม่เริ่ม ไม่วอกแวก ก็จะไม่มีปัญหาอะไรตามมา อย่าเอาความอยากได้ของตัวเองเป็นที่ตั้ง จนไม่ยอมรับฟังหัวใจคนข้างๆ ถ้าใครคนหนึ่งรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ อีกคนหนึ่งก็คงไม่ต้องเรียนรู้กับคำว่าหวาดระแวง คนเราถ้ารักใครยากตรงไหนที่จะจริงใจและซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์คือคุณสมบัติของคนที่รักกัน อย่าให้ความรักเดียวใจเดียวเป็นเรื่องมหัศจรรย์ และการนอกใจกันเป็นเรื่องปกติ คนทุกคนล้วนอยากมีรักแท้ แต่คนบางคนโชคดีที่ได้รับโอกาสนั้น แต่กลับโชคร้ายที่ดูแลรักษาเอาไว้ไม่ได้ ในทุกๆความรักมีความไว้ใจเสมอ แต่เมื่อใดที่เผลอทำลาย ก็ยากที่จะเรียกร้องกลับคืนมาได้อีก ความรักมอบให้กับทุกคนได้ แต่ความไว้วางใจ มอบให้กับทุกคนไม่ได้